มีเป้าหมายแล้วก็เก่งในแบบฉบับของตัวเองซึ่งไม่ได้หมายความว่าผู้หญิงแบบเว์สอิเนี่ยจะต้องเป็นแบบชมหรือว่าแบบลอ r รี l ลแฟมิลี่ทุกๆคนเลยเงี้ยแต่ว่าเ,เป็นสายอาชีพไหนก็ได้จริงๆทุกคนที่ไม่ได้มาเดินบนเวทีในวันนี้เราก็มี Worth ของเราเหมือนกันคุณอาจจะเป็น เสาหลักของที่บ้านอาจจะเป็นคนที่ดูแลคนข้างหลังอีกมากมายหรืออาจจะเป็น care giver หรือว่าคุณอาจจะไม่ใช่คนที่ทําอะไรที่ดูเหมือนจะยิ่งใหญ่ไม่ใช่คนมีชื่อเสียงแต่ว่าเราก็คืออาจจะเป็นโลกทั้งใบของคนอื่นคนที่อยู่ข้างหลังเราเหมือนกันเพราะฉะนั้นทุกทคกคนควรการใช้พลังในการเป็นตน้นแบบของการต้องสุขขง่ต่อผลลัพ ชมก็ไม่ได้คิดว่าเราเป็นต้นแบบนะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยคนที่สามารถที่จะเป็นต้นแบบให้เราหรือว่าคนที่อินสไปร์ชมในชีวิตของชมน,นะบางทีก็ไม่ใช่คนที่โด่งดังอะไรหรือว่ายิ่งใหญ่อะไรอาจจะเป็นคนที่ธรรมดามากๆก,ก็ได้อาจจะเป็นคนทีออ่ไม่ได้มีหน้าที่การงานอะไรที่แบบว่าผูแสนเก๋ะไรอย่างเงี้ยคือคนรอบข้างเราที่อาจจะดูเหมือนเป็นคนตัวเล็กๆเนี่ยแหละอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเรื่องราว จริงหรอคะมีมแบบว่ามาให้ใหแบบขอคำแนะนำเ,อ,เอ่อก็มีอาจจะด้วยวายวูดนะเนาะแล้วจะมีคนมาแบบว่าอาจจะมีคนมาขอคําแนะนามีอะไรเงี้ยก็มีบ้างแต่ว่าคือจริงตัวชมก็ในฐานะที่อยู่ตรงเนี้ยนะก็สิ่งหนึ่งที่ตั้งใจต่อให้ไม่ได้คิดว่าต้องทําอะไรยิ่งใหญ่ไม่ต้องทําอะไรแบบว่าสวยหรูวอะไรมากแต่ว่าตั้งใจว่าจะไม่ส่งพลังงานลบแค่นั้น ก็ไม่ว่าจะทําอะไรก็ไม่อยากจะ,จะเขาเรียกอะไรอ p r e a d h e a ไม่อยากจะส่งต่อไม่ว่าจะเป็นความเียดชังหรือว่าพลังงานอะไรที่ทแบบไม่ดีก็คิดว่าทําแค่นี้ให้ได้ก็โอเคแล้วหหเหมือนเมื่อกี้แม่อีพูดไวเทีน่ารักมากก็ที่บอกว่าเคือถ้าเราแบบจำไม่ exactly ไม่ได้แต่ว่าก็คือถ้าเราแบบ exactly แเ,แบบเหมือนเรานุ่มนวลขึ้นหรืออะไรเงี้ยโลกมันก็จะมันเออมันก็จะน่าอยู่ขึ้นอะไรเงี้ย มีคุณแม่หลายคนมาบอกเนาอืออะจริงๆอะชมก็ยังไม่เคยเจอแบบตัวต่อตัวนะที่แบบว่าคุณแม่แบบว่าเดินมาแล้วแบบว่าอะไรอันนั้นมันก็ชมว่ามันเป็นเรื่องบ้านใครบ้านมันมากกว่าะอะไรเงี้ยค่ะอาจจะยังไม่ได้ไม่ได้เคยถามแบบไม่ไม่เคยเห็นแบบเดินมาแล้วแบบอุ้ยถามตรงๆว่าเธอแบบในฐานะที่เป็นแม่ด้วยกันอะไรเงี้ยเพราะชมว่าทุกคนมนนษย์ทุกคนพอเป็นแม่บมันจะมี สัญชาตญาณแล้วก็เริ่มมีเวของตัวเองอาจจะมีปรึกษาแบบนิดๆหน nói, thing, ่อยๆเป็น erm? อันนี้กินอะไรดีลูกไม่กินครับลูกไม่กินข้าวทำอะไรอะไรเงี้ยคุยกันตามภาษาแม่อะไรเงี้ยมากกว่าแต่ว่าไม่ถึงกับครั้นที่ว่ามีใครเดินมาถามว่าพี่ชูพาดิฉันเป็นแม่เหมือนกันอยากจะเรียนรู้อะไรเงี้ยไม่มีเรื่องการกินแม่ก็เป็นตัวอย่างให้กับน้องการไม่กินน้ำบัลลูนอ๋อค่ะแต่ก็ไม่รู้นะว่าจะได้ผลหรือเปล่า น้องก็พยายามทำตามโดยที่เขาก็จะรู้ว่าคือเราก็จะที่บ้านเราก็จะบอกว่ามันไม่ขู่สำหรับบ้านเราไม่ขู่สูบบุหรี่ไม่ขู่อะไรเงี้ยเออกินเหล้าไม่ขู่อะไรเงี้ยก็จะเขาก็เขาก็ก็เข้าใจอ่ะก็เข้าชมวว่าเขาเขาก็เราก็จะบอกว่ามันไม่มันไม่ดีต่อสุขภาพแล้วก็จะบอกว่าโดยเฉพาะอย่างเรื่องเรื่องเรื่องบุหรี่เรื่องอะไรเงี้ย ก็เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าโตไปเขาจะไปเจอเพื่อนหรือว่าอะไรคนนี้เทมากพ่อได้เทสุดๆอย่างเงี้ยพ่อก um> ็จะบอกพ่อก okay ็จะแบบว่าเออคนนี้ก็พ่อไม่ออกกําลังกายเอเราแบบเล่นกีฬาอย่างเงี้ยออกกําลังกายแล้วก็ไม่ไม่ได้สูบบุหรี่แต่พี่เขาคุยกับพี่นอนไปคะว่าอยากแบบว่าอยากให้แบบน้องไปยังไงอย่างเงี้ยจะไ่ทำคือจริงๆก็ คิดว่าแนวทางอ่ะมันก็ค่อนข้างจะจะใกล้เคียงกันอยู่แล้วไม่งั้นเราก็คงเนาะไม่มาเป็นคู่ชีวิตกันดูไหมคะมันก็มีเออไมซ์เซ็ตมันก็คล้ายๆกันอยู่แล้วอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่าก็อาจจะมีแบบว่ากัดๆอย่าบ้างว่ากินผลไม้ให้ลูกดูได้ไหมกินผักลูกดูได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออค่ะคื่ตอนนี้เด็กๆเคยมองมางเห็นตรงกันที่แบบว่าจะอยู่ ปีก็เป็นความตั้งใจก็ไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะแต่ว่าคิดว่าถ้าอยากอยู่มันต้องเริ่มวันนี้แล้วต้องเริ่มต้องเริ่มแล้วอย่างเงี้ยฮะแล้วก็คือแน่นอนเด็กอ่ะมันก็คือเด็กเขาก็ยังอยากกินของไม่มีประโยชน์ยังอยากกินจังหรือว่ายังอยากกินขนมหวานอะไรเงี้ยซึ่งชมก็ไม่ได้ถึงกับว่าห้ามเลย บางทีเข้าเซเว่นก็บังคับไม่ได้เนาะจะหยิบอะไรเนี่ยหรือว่ามากองถ่ายบางทีเจอตะกา้าขนมเนี่ยก็แต่ว่าเราก็จะไม่ค่อยทานให้ดูให้เห็นแล้วก็ชมก็ไม่ชมในเวอร์ชันเนี้ก็ถือว่าทานแบบขนมจุกจิกอะไรเงี้ยน้อยลงมากคือถ้าทานก็จะเป็นคือไม่ใช่แบบเป็นแบบเขาเรียกอะไรอะแบบอุตสาหกรรมอะเอคือเป็นขนมแบบทำแบบพวกแปรรูปมากๆอะไรเงี้ยก็จะไม่แต่ว่า ก็ทุกวันเนี้ยเขาก็เราก็แค่บอกว่าอ่ะทานได้นิดหน่อยแต่มันไม่มีประโยชน์นะอะไรเงี้ยเขาก็จะอันนี้มีประโยชน์ไหมแม่อันนี้ม่ีประโยชน์ไหมอันนี้มีประโยชน์ไหมอันี้ก็จะมีคําถามแต่เราก็ไม่ได้ห้ามแล้วก็คิดว่าคือโอเคตอนนี้เด็กก็รู้อาจจะรู้แค่ว่าไม่มีประโยชน์แต่ว่าพอต่อไปพอเขาโตขึ้นเขาก็จะเริ่มเข้าใจว่าไม่มีประโยชน์ยังไงความเป็นมามันสัมพันธ์กันยังไงแต่ก็บางทีรู้แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทําได้หรือเปล่าแต่อย่างน้อยก็คือในบ้านน่ะ ก็ทําให้ดูสองคนของเขาอร่อยอร่อยอะไรที่แม่เลิกไปแล้วบ้างอย่างในรายการบอกว่าเลิกกินโดนะัทคือไม่ได้ถึงกับเลิกชาตินี้ฉันจะไม่กินอีกเลยแต่ว่าคือชมรู้สึกว่ามันมีชอยอื่นที่มันก็อร่อยเหมือนกันอร่อยเหมือนกันที่ชมรู้สึกว่ามันไม่มันไม่ได้ไม่ได้โหดหลายท้าอย่างพวกขนมไทยขนมกะทิอะไรเงี้ยชมก็ทานเพราะว่ามันไม่ชมไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบมันแปลรูปจัดๆแต่อย่างโดนัทเนี่ยก็คือว่า มันคือแป้งอะเนาะแล้วมันก็เอาไปทอดแล้วเราก็รู้ว่าคือเราไม่ได้ไม่ได้ว่าคนขายของนะจ้าแต่ว่าคือเวลามันโดนนั้นมันโดนทอดมันก็เป็นน้ํามันที่แบบว่าก็ไม่รู้น้ํามันอะไรอะไรเงี้ยเออ<น>แล้วก<ม><น>็ก็พวกขนมถุงอะไรเงี้ยถ้าเออพวกขนมแบบขนมเออค่ะที่แบบว่าทอดในน้ํามันอะไรเงรี้ยแล้วก็ หรืออะไรที่หวานจัดๆได้กเกลเขาแบบเป็นคนกินง่ายแบบว่าเจอใครยืนให้ก็ตอนนี้ก็ยังกินทุกอย่างก็ยังทานทุกอย่างค่ะเราก็ก็ยังไม่ได้ห้ามไม่ได้ห้ามแต่ก็จะรู้ด้ตัวเขาเองใช่แต่เราก็คิดว่าแล้วแต่ว่าเขาก็ทานอย่างอื่นด้วยแล้วก็พอถึงวันหนึ่งที่เขาเข้าใจอะไรมากขึ้นเน่ะชมเชื่อว่าเขาก็จะเห็นว่าเออจริงๆมันก็ยังมีอย่างอื่นที่มันอร่อยด้วยแล้วก็มีประโยชน์ เขงคนสองคนที่สายฟ้ากับพี่พายุคนไหนที่แบบจะไปแนวทางที่เลิกได้เออที่ยึดพ่อยึดแม่เป็ที่ยึดพ่อแม่เป็ดว่าว่าแบบเม้ยปดูต้องดูต้องถามพ่อถามแม่ก่อนด้วยคือความคือตอนในความชอบเขาจะต่างกันใช่อย่างพายุเนี่ยก็จะชอบชอบทานเนื้อสัตว์ สายฟ้าเนี่ยชอบแปลงชอบแปลงเออชอบแปลงเออค่ะก็แต่ว่าผักผลไม้เนี่ยก็ยังอยู่ในโหมดที่ต้องปรับปรุงหมายถึงว่ายังแต่ว่าชมไม่บังคับลูกกินขึ้นค่ะไม่บังคือตอนเด็กๆก็กินอย่ยอะไรแต่ว่าพอเขาโตเขาเริ่มเลือกได้เขาก็ไม่ทานอะไรเงี้ยแล้วก็เอ่อก็ไม่บังคับเพราะว่าชมรู้สึกว่าเด็กอ่ะบางทีตอบรับรสเขาบางทีมันยังไม่เขาทานวันเนี้ยเขายังไม่อร่อยแต่ว่าเห็นไหมเขาบอก พอเราแก่แล้วชอบของขมอะไรอย่างเงี้ยเออเนี่ยก็คิดว่าเดี๋ยวก็ค่อยๆชวนเขาไปแต่ถ้าเขาไม่กินก็โอเคไม่เป็นไรอะไรเงี้ยก็ชวนไปออฟเฟอร์เขาไปเรื่อยๆเวลาไปทานร้านอาหารหรือไปรานกาก็คือทานสังกัดแต่เป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ยทานอะไรแม่อือก็เด็กมันก็จะทานอะไรแบบเด็กๆอะค่ะมันก็จะไม่ทานเผ็ดไม่ทานอะไรที่รสชาติแบบซับซ้อนมากเงี้ยค่ะ โอเคขอบคุณมากจ้าขอบคุณค่ะแม่เจ็บคอแล้วเจ็บคอเลยตรงสักเดี๋ยวแม่ทานาไม่ใส่